ขอโอกาสค่ะหลวงยาย มีคำถาม จากผู้รับฟังทาง TikTok นะคะ ถามเข้ามาว่า กราบท่านยายค่ะ เราสามารถฟังธรรมขันธ์ห้า ในขณะนั่งสมาธิ แล้วน้อมเอาอุบายธรรมอสุภะมาอบรมจิตได้ไหมคะ
ได้
ได้
จิตเราสงบหน่อยเดียวเราก็ได้แล้วมันจะ5 นาที10 นาทีเราก็ใช้ปัญญามาพิจารณาร่างกาย อสุภะของปฏิกูลโสโครกของไม่ใช่ ของสวยงามเป็นของที่เต็มไปด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตา เราจะไปยึดมั่นถือมั่นขนาดไหนมันก็ไม่ใช่พิจารณามัน เรานั่งสมาธิเราสามารถใช้ปัญญาได้ มันสงบนิดหนึ่งเราก็ใช้ปัญญาได้ เมื่อเราเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเราพิจารณาแล้วพิจารณาเราไม่รู้กี่ครั้งเราก็ เข้าไปใน พักก็คือพุทโธโต พุทโธกี่ครั้งมันเริ่มสงบนิดเราก็ใช้ปัญญาต่อไปอีก พิจารณาเห็นแต่ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตนเห็นความไม่สวยไม่งาม เห็นแต่ความทุกข์ที่เรายึดมั่นถือมั่น เมื่อเราไปยึดมั่นถือมั่นมันพูดเมื่อกี้นี่ ยึด มันก็มีความรัก ยึดทุกอย่างทั้งรักทั้งชังเขายึดหมดแหละ ถ้าเราไม่ยึดสักอย่างเดียวมันจะเอาอะไรมามีรักมีชัง ถามพระอรหันต์นี่ท่านมีรักมีชังไหม <laughs> ท่านไม่มีดิ
สาธุค่ะ คำถามจากผู้รับฟังทาง TikTok ถามมาว่าเริ่มการปฏิบัติธรรมเริ่มต้นทำอย่างไรคะ
อ๋อมีสติระลึกในคำบริกรรมนี่แหละเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าหนึ่งพระธรรมหนึ่งพระอริยสงฆ์หนึ่งเราวางพุทธธรรมสงฆ์เราวางพระธรรมพระสงฆ์เหลือพุทธอันเดียวคือพุทโธอันเดียว นั่นแหละคือมีสติจดจ่อตั้งใจดีๆ ถ้าเราไม่ตั้งใจเนี่ยจิตเราจะสงบไม่ได้จิตเราจะรวมไม่ได้ถ้าเราตั้งใจเนี่ยจิตเราจะ แม้แต่เราบริกรรมอยู่มันยังวางคำว่าพุทโธเลย พุทโธก็หายไปมันอยู่กับผู้รู้ มันมี อยู่ คำว่าผู้รู้อันนี้มันจะมีอยู่ตลอดเวลา มันจะรู้ทุกอย่าง มันไม่มี ลมหายใจมันก็รู้ ร่างกายมันไม่มีมันหายไปแล้วมันก็รู้ ผู้รู้อันนี้รู้หมดทุกอย่างคือ ธาตุรู้คือจิตของเรา
สาธุค่ะคำถามจาก ผู้รับฟังทาง Facebook คำถามนี้จะยาวหน่อยนะคะหลวงยาย กราบนมัสการคุณแม่ค่ะ ลูกมีคำถามที่ติดอยู่เจ้าค่ะ เราจะถอดถอนความพอใจ ความรักความยึดมั่นส่วนละเอียดได้อย่างไร ลูกพยายามพิจารณาอสุภะกระดูกพิจารณาตั้งแต่ไม่มีตัวเราจนเกิดเป็นเราแล้วสุดท้ายตายไปก็ไม่มีเราแต่ก็ยังรู้สึกว่า ยังมีเยื่อใยอยู่ ลูกอยากทำลายอดีตปัจจุบันและอนาคตค่ะน้อมกราบคุณแม่ด้วยเสียงก้าวเจ้าค่ะ
ก็เราความเพียรมันยังน้อยอยู่ไงลูก ทำให้มากพระพุทธเจ้าสอนไม่ได้สอนยาวนะ ทำให้มาก เจริญให้มาก คือมีสติมีปัญญาทำให้มากเจริญให้มากพิจารณาร่างกายของเรา เพราะมันยังไม่อิ่มมันยังไม่พอมันยังถอนอุปทานในกายไม่ได้มันก็เลยยึดอยู่ มันก็เลยไม่ปล่อยได้วางได้ถ้ามันอิ่มของมันมันเห็นตามความเป็นจริงด้วยปัญญาแล้วไม่บอกให้มันถอนมันก็ถอนขณะที่มันยังไม่อิ่มไม่พอความเพียรของเรามันน้อยอยากถอนแทบล้มแทบตายมันก็ไม่ถอนเมื่อมันถอนแล้วบอกให้มันยึดมากมายขนาดไหนมันก็ไม่ยึดเพราะมันถอนแล้ว
สาธุค่ะคำถามจากผู้รับฟังทาง TikTok คนที่ชอบอิจฉา ริษยาคนอื่นเกิดจากกรรมอะไรคะและจะได้รับกรรมอะไรคะ
โอ้โหได้รับกรรมที่ เจ้าของนั่นแหละได้รับ มีแต่สิ่งที่ไม่ดีอยู่ในเจ้าของเมื่อจิตของเรามันไม่ดีคิดในสิ่งที่มันไม่ดีมันเป็นผลลบหมดก็เจ้าของนั่นแหละได้รับเอง เราไปเพ่งโทษใครก็ช่างตัวเองนั่นแหละได้รับเองไม่ใช่คนอื่นเขาได้ ทุกอย่างต้องน้อมมาหาตัวเองทั้งหมดรู้ที่ว่าต้นตอมันอยู่ที่เรา เหมือนไฟฉายมันเกิดที่ไหนไม่ก็เกิดที่กระบอกก็ดิ มันไม่ไปเกิดที่อื่น มันไปกระทบที่อื่นแต่ต้นตอของไฟน่ะ มันอยู่ในกระบอกมันอยู่ที่ตัวเราเลยทั้งหมดอ่ะ มันไม่มี สติ มันไม่มีปัญญา มันก็ไปมองเอานู่นนะเอาภายนอกนู่นนะถ้าเรามองเอาภายในจะเห็นต้นตอมันมันก็หยุดสิลูก
สาธุค่ะคำถามจากผู้รับฟังทาง TikTok ถามว่าตอนนี้อานาปานสติทั้งวัน ผมลืมผมเริ่มแน่นหน้าอกครับ
มันจะเป็นยังไงก็ช่างนี่ลุงไตรลักษณ์ไว้สิอานาปานสติคือดูลมเข้าดูลมออกดูไปดูมามันก็ชักอึดอัด <laughs> ดูไปดูมาเอ๊ะทำไมมืออึดอัดทำไมมันทุกข์ขนาดนี้นะลงไตรลักษณ์ไว้สิ มันเกิดได้แต่มันก็ พิจารณามัน ถ้ามันอยากจะตายนะเอาลงตรงนี้นะถ้าเป็นแม่เนี่ยลงแบบนี้เลยถ้ามันจะอึดอัดมันจะเป็นแบบไหนเอาจะดูมันต่อไปอันไหนจะตายก่อนแต่แล้วเอาซัดมันลงไป นี่ เอาแบบเนี้ยนะ ผ่านได้แน่นอน ลงตรงนี้ทุกครั้งไปด้วย มันจะอึดอัดขนาดไหนเราไม่ได้ถอย คือเราดูมันนี่แหละเขาเรียกว่าถ้าเรารู้ว่าคำว่าอึดอัดเขาเรียกว่าเวทนา มันเกิดได้ มันก็ดับได้ไม่ดับตอนเป็นก็ดับตอนตายบอกมันอย่างนี้เลย <laughs> คราวนี้ผ่านไปได้ทุกครั้งเนี่ยเอาคาถาของแม่นี่แหละเอาปัญญาของแม่เนี่ยไปใช้ ฮะ
ค่ะสาธุค่ะ คำถามจากผู้รับฟังทาง Facebook ถามว่ากราบเรียนคุณแม่เจ้าค่ะลูกสาวขอถามคุณยายชีว่าทำไมเวลานอนชอบฝันร้ายเจ้าคะแล้วหนูควรแก้ไขยังไงคะ
โอ้แก้ง่ายมากลูกพุทโธยัง
น้องอายุ8ขวบค่ะหลวงยาย น้องอายุ8ขวบชอบนอนฝันร้ายค่ะ
โอ้เด็กน้อยมันก็พุทโธเป็น เด็กน้อยมันกลัวมันขี้กลัว
สาธุค่ะ
เราบอกว่าอย่า ถ้าหนูไม่อยากฝันอ่ะ8 ขวบมันก็ฝันเป็นก็บอกว่าให้หนูระลึกเอาพุทโธพุทโธนะลูก7 ขวบเป็นยังบรรลุพระอรหันต์ได้เลย ครั้งพุทธกาลน่ะอันนี้8 ขวบเขาสามารถที่จะท่องพุทโธได้เมื่อเขาท่องพุทโธแล้วก็หลับไปกับพุทโธนะลูกและลึกถึงคำว่าพุทโธคือพระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสอนเขาอย่างนี้นะฟังคุณยายคีนะฟังคุณยายคีถ้าทำแบบเนี้ยหนูจะไม่ฝันร้ายเลยฝันเห็นถ้าฝันเห็นโอ้ฝันเห็นพระพุทธเจ้า ฝันเห็นเทพพระบุตรเทพธิดาไป ถ้ามันฝันถ้าไม่ฝันก็แสนสบายหายห่วงนอนหลับสบายไม่ฝันนะลูกนะ เจ้าตัวเล็ก
ค่ะ สาธุค่ะคำถามจากผู้รับฟังทาง TikTok ถามว่าต้องทำบุญแบบไหนที่จะให้ตนเองเป็นพระอนาคามีคะ
โอ้การทำบุญ <laughs> ทำบุญมันก็เป็นเขาเรียกว่ามันเป็นอามิสทานไงลูกการทำบุญทุกอย่างเป็นอามิสทานแต่ว่าเราอยากปฏิบัติให้พ้นทุกข์เป็นพระอนาคามีคือตัดกิเลสขาดคือตัวกามราคะเนี่ยกิเลสตัวกามราคะเนี่ยจะขาดได้เพราะเราเห็นร่างกายเป็นของไม่สวยไม่งาม ไม่เห็นว่าอันนี้เป็นหญิงอันนี้เป็นชายเราเห็นแต่ร่างกายเน่าๆเหม็นๆเห็นแต่ของปฏิกูลโสโครกน่าเบื่อหน่ายน่าขยะแขยงถ้าเราเห็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเราเห็นตัวเองซะก่อนนะลูกถ้าเราเห็นตัวเองแบบนี้ตลอดตลอดตลอดโอ้โหมันไม่มีคำว่าเพศตรงกันข้ามมันเห็นผู้หญิงผู้ชายเป็นแบบเดียวกันเพราะเราเห็นร่างกายของเรานุ่งนุ่ยเปื่อยๆเป็นของปฏิกูลเดินไปไหนเนี่ยเอาลองถ้าหนูอยากเห็นอย่างชัดเจน เอาหนังออกไปเลย เดินไปไหนก็ช่างนี่คือปัญญานะ เอาหนังออกแล้วก็ไปเราจะไล่แมลงวันไหวไหม ผีดิบเดินไปอยู่ทั่วนั่นน่ะ มันจะสวยตรงไหนแล้วคราวนี้พอเราเห็นเราเป็นผีดิบเราก็มองออกไปภายนอกก็เห็นผีดิบเหมือนกัน มันจะงามตรงไหนอ่ะเราอยากจะเป็นพระอนาคามีเราต้องพิจารณาแบบนี้ตลอด ให้เห็นร่างกายแตกสลายพังทลายกลายเป็นดินน้ำลมไฟ อันดินแล้วมันจะมีราคะมีความกำหนัดยินดีตรงไหน เพราะทุกคนเราก็เป็นดิน คนที่ตรงกันข้ามเราไปเรียกเขาว่าผู้ชายมันก็เป็นเหมือนกัน เราเห็นเราเป็นของปฏิกูลโสโครกเราเห็นเราลงเป็นธาตุดินน้ำลมไฟเราเห็นเรามีแต่ความว่างเปล่า สุดท้ายมันแตกสลายไปแล้วมีแต่ความว่างเปล่าไม่มีตัวไม่มีตนมันจะเอาความกำหนัดยินดีมาจากไหน เราคิดบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆเอาจนมันเบื่อมัน ไม่มี ตัวไม่มีตนมันเห็นแต่ของเน่าๆคำว่าตัวตนสวยงามเนี่ยมันไม่มีอันนี้แหละมันจะเกิดความสลดสังเวชเบื่อหน่าย เมื่อเราเกิดความสลดสังเวชเบื่อหน่ายเราก็จะ ไม่ รักใครสักคนในตรงกันข้าม มันเบื่อมันเห็นของเน่าของเราเองเน่าเห็นของเขาเน่าเห็นของเราไม่มีอะไรสวยงามเห็นของคนอื่นตรงกันข้ามมันก็ไม่มี ไม่เกิดความสลด สังเวชไม่ถอนอุปทานในกายได้มันจะมีที่ไหนคำว่าถอนอุปทานในกายเนี่ยตัวราคะของเราเริ่มขาด ถ้าคนมีปัญญามากก็ขาดหนเดียวถ้ายังไม่มากก็ค่อยเก็บไปเรื่อยล้างไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยล้างไปเรื่อยให้สะอาดไปเรื่อยนี่คนที่มีปัญญาไม่แหลมไม่คมถ้าคนมีปัญญาแล้วก็ขาดทีเดียวไปเลย นะ
ค่ะสาธุค่ะ คำถามจากผู้รับฟังทาง TikTok ถามว่าการที่เราสูญเสียบุคคลที่รักไป จะทำอย่างไรถึงจะวางใจลงได้คะยิ่งนานก็ยิ่งคิดถึงค่ะ
อ๋อสูญเสียคนรักไป ทุกคนถ้าไปยึดมั่นถือมั่น ว่าเขา เป็นคนรักของเรา เราก็ยิ่งทุกข์หนัก เพราะเราไปยึดมั่นถือมั่น ฟังนะฟังให้ดีนะ ความรัก เราไปยึดมั่นถือมั่นว่าเรารักเขา ยิ่งนานวันยิ่งหลายวันไปเราก็ยิ่งคิดถึงเขายิ่งรักเขาเลยไม่รู้ว่าตัวเองนี่ก็อันเดียวกันนั่นแหละ สามารถตายจาก ทุกคนไปได้ ตายจากพี่จากน้องตายจากสามีภรรยาบุตรธิดาได้ทุกคนเลย ทุกคนไม่ต้องตายไปหมดแต่ว่าจิตที่มันตายไปเป็นก็ไปเกิดใหม่ ตราบใดที่ยังมีกิเลสอยู่มันต้องไปเกิดใหม่แน่ๆถ้าเราคิดแบบนี้เราจะความคิดถึงเขาความรักเขามันก็จะคลายมันก็จะจางไปเพราะเราก็จะเป็นแบบเดียวกับเขานั่นแหละ
คำถามจากผู้รับฟังทาง TikTok ถามว่า ฟังการบรรยายธรรมจากครูบาอาจารย์ท่านก็จะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นให้มีสติสติอยู่กับสติยกตัวอย่างการใช้สติหน่อยค่ะ
โอ้ <laughs> ตัวสติคือความระลึกได้ สติระลึกได้ทุกอย่างสมมุติว่า ครูบาอาจารย์ เรากำลัง ไปตรงไหนก็ช่างครูบาอาจารย์ท่านจะสอนว่าเอา มานั่งภาวนา ให้มีสติระลึกได้ในพุทโธพุทโธพุทโธ ถ้าพุทโธหรืออานาปานสติของเราหายไปก็แสดงว่าเราเผลอสติ แต่ถ้าว่าจิตสงบไม่ใช่เผลอสติมันหายไปในคำบริกรรมพุทโธพุทโธก็หายไป หรือลมหายใจนั้นก็หายไปนี้แสดงว่าเราไม่ได้เผลอสติแต่ถ้าเผลอสติมันไปไหนรู้ไหมถ้าคน ไม่มีสติมันไปเรื่องอื่นมันจะฟุ้งออกไปคิดเรื่องนั้นมันจะไปฟุ้งออกไปคิดเรื่องนี้นี่คือการเผลอสติเป็นลักษณะนี้ ถ้าเราไม่เผลอสติเราก็จะอยู่กับลมหายใจตลอดหรือระลึกพุทโธได้ตลอดแต่ถ้าว่ามันหายไปจิตเราเริ่มสงบนี่เขาจะหายไปโดยที่เรามีสติรู้อยู่ว่า พุทโธหายไปแล้วลมหายใจหายไปแล้วนี่คือตัวสตินะลูก
สาธุค่ะ คำถามจากผู้รับฟังทาง TikTok ถามว่าความอดทนอดกลั้นและปล่อยวางทำบ่อยๆมันทำให้ใจเป็นสุขใช่ไหมคะ
ใช่ ความอดทนมีขันติไงลูกขันติสำคัญที่สุดทุกขั้นตอนฟังให้ดีนะ หนึ่ง เราจะโลภถ้าเรามีขันติมีความอดทนเราก็หยุดไม่โลภ เราจะโกรธสมมติเขาด่าเขาว่าอะไรรุนแรงเรามีเรื่องที่เราจะโกรธเขาถ้าเรามีขันติมีความอดทนเราก็ไม่โกรธแล้ว เนี่ยตัวนี้สำคัญที่สุดทุกขั้นทุกตอนจะต้องมีสันติคือความมีขันติคือความอดทนอดกั้นเอาไว้มันจะใช้ผลได้ประโยชน์ตั้งแต่หยาบกลางละเอียด ไปเลยนี่คือตัวสติตัว ขันติเรามีสติมีความอดทนอดกั้นทุกขั้นตัวสติของเราก็เหมือนกันกับความอดทนอดกั้นคือขันตินะมันมีควบคู่กันไปทุกขั้น เพราะฉะนั้นการภาวนาสองอย่างนี้ก็ขาดกันไม่ได้ปัญญาด้วยสติด้วยความอดทนด้วยที่แม่บอกว่านั่งตลอดรุ่งเรามีความอดทนสูงเรามีสัจจะกับตัวเองมีสติมีปัญญาด้วยทุกขั้นเราจะผ่านไปได้เลย
สาธุค่ะ คำถามจากผู้รับฟังทาง TikTok ถามว่า บุญที่เราทำอุทิศให้คนตาย จะรู้ได้ยังไงคะ ว่าเขาได้รับไหม
เอาฟังนะคราวนี้คนทั้งหลายนะสงสัยตัวนี้มากว่าคนที่เสียชีวิตไปแล้วลูกๆหลานๆญาติโกโหติกาทำบุญอุทิศให้ พอเราตั้งใจอุทิศทำบุญให้พ่อให้แม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ท่วมก็ไม่เสีย แล้งก็ไม่เสีย คือเราตั้งใจเต็มที่ที่จะอุทิศไป ได้รับหรือไม่ได้รับไม่เป็นไรเพราะเราทุ่มลงไป เราทำเต็มที่ของเราแล้วอะ พระพุทธเจ้าสอนเราแบบนี้เขาเรียกว่าเราตั้งใจทำดีแล้วอุทิศไปให้พอระลึกถึงบุญถึงคุณเขาเรียกว่าแล้งก็ไม่เสียท่วมก็ไม่เสีย เข้าใจไหมไม่เสียหายไปไหนเลยเพราะเราเป็นคนทำ เราไม่ได้เกี่ยวว่า มันจะได้พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายจะได้รับแต่เราทุ่มไปเราตั้งใจทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ มันก็สุดยอดของเราแล้วความกตัญญู ของลูกหลานหรือคนรักหรือใครก็ตาม นั่นแหละถึงใช้คำว่าท่วมก็ไม่เสียแล้งก็ไม่เสียเต็มร้อยเลยทีเดียว
สาธุค่ะหลวงยาย ยังไม่มีคำถามเข้ามานะคะ มีแล้วค่ะหลวงยาย ผู้รับฟังจากทาง TikTok ถามว่าเห็นปู่กับแม่ที่ได้ดูแล ลาจากเข้าใจความตายด้วยสติที่สุดเจ้าค่ะ แม่เสียวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ปู่เสีย 2566 ค่ะ
นั่นแหละโน้มมาใส่ตัวเองนะลูกนะจำไว้นะ ย่าหรือปู่เสีย
ปู่เสียพ.ศ.
กับ
2566 ส่วนแม่เสียปี 2565 ค่ะ
นั่นแหละโน้มมาใส่เราทันทีลูก แม่เราก็เสียปู่เราก็เสียเสียชีวิตแล้วเราล่ะ ต้องน้อมมาใส่ว่าเราก็เป็นอย่างแม่เรา เราก็เป็นอย่างปู่เราจะต้องตายทุกรายแล้วแม่เราก็เอาสมบัติเข้าของเงินทองไปไม่ได้ปู่ย่าตายายก็ไม่เห็นว่าเอาเรือนชานบ้านช่องไร่นาสาโทสมบัติเข้าของไปได้เลยสักคนเราก็เป็นอันเดียวกัน ถ้าเราคิดแบบนี้ เราจะรีบหาที่พึ่งให้กับตัวเองคือการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย เพราะเราจะต้องตายแน่ๆเหมือนแม่เราเหมือนปู่เรา ไม่มีคำว่า จีรังถาวร มีแต่ทางตายอย่างเดียวเราเห็นแบบนี้เราจะเร่งหาที่พึ่งให้กับตัวเองคือการ ปฏิบัติธรรมไงลูกให้ทานรักษาศีลภาวนา ถ้าใครตั้งใจทำจริงๆมันไปได้ดีด้วยนะทานหนึ่งศีลหนึ่งภาวนาหนึ่ง สามอย่างนี้เป็นพื้นฐานของพวกเราที่จะไปเกิดในที่ดีคติที่เหมาะสม แต่ถ้าเราไม่มีทานไม่มีการรักษาศีลไม่มีการภาวนาเลยเนี่ยเราไปเกิดในที่ดีคติที่เหมาะสมไม่ได้นี่เป็นพื้นฐานของมนุษย์เรา ที่จะไปเกิดบนสวรรค์ก็ได้เกิดเป็นมนุษย์ก็ได้สวรรค์นี่เขาเรียกว่าอยู่ในสุคติภูมิแต่ถ้าเราไม่มีทาน ไม่มีศีลไม่ได้รักษาศีลไม่ได้ภาวนา ทางต่ำ นะมันจะลงทางต่ำคืออบายภูมิ
เขาเขียนมาต่อว่าตัวเองก็เริ่มป่วยเนื้องอกในสมองเจ้าค่ะได้รับการผ่าตัดวันที่
เพราะเรา
20 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 เจ้าค่ะที่โรงพยาบาลจุฬา
เป็นอะไรนะ
เป็นเนื้องอกในสมอง
อ๋อทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ยลูกเราต้องเข้าใจโรคภัยไข้เจ็บการเกิดทุกครั้งเป็นทุกข์ร่ำไปร่างกายนี้เป็นเรือนรังของโรคไม่เป็นโรคหนึ่งก็เป็นโรคหนึ่งอยู่ดีการเกิดทุกครั้งมันจะต้องเป็นลักษณะนี้เมื่อเราเห็น อาการ โรคอะไรเกิดกับเราทุกอย่างทุกคนมันเป็นโรคหมดแหละไม่เป็นโรคหนึ่งก็เป็นโรคหนึ่ง ให้ พิจารณาให้ดีว่าการเกิดมันต้องเป็นอย่างนี้ถ้าเราไม่เกิดล่ะ ถ้าเราไม่เกิดมาอีกเราจะหอบโรคภัยไข้เจ็บมาจากไหนอันนี้เรามาเกิดเราถึงหอบโรคภัยไข้เจ็บหอบความหอบกิเลสมาด้วยทั้งโลภทั้งโกรธทั้งหลงราคะตัณหาทุกอย่างประดังเข้ามาในการเกิดทุกครั้งเป็นทุกข์ล่ำไปคือนี้เอง เพราะฉะนั้นพวกเราต้องมีสติมีปัญญาคือเป็นหินและปัญญาในการเราเป็นโรคภัยไข้เจ็บเราจะได้เห็นความทุกข์ที่ในปัจจุบันชาตินี้เราจะได้ภาวนา มีทานบ้างมีศีลบ้างมี ภาวนาบ้างหรือ ใช้ โรคภัยไข้เจ็บของเราเป็นหินและปัญญาเราจะได้มีศีลมีสมาธิมีปัญญาจะได้ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นมันเรายึดมันขนาดเราไม่อยากให้มันเป็นโรคภัยมันก็ยังเป็น นั้นแสดงว่าไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาบังคับบัญชาไม่ได้ นี่คือเอามาใช้ได้ลูก ไม่ต้องกลัวนะ
สาธุค่ะคำถามจากผู้รับฟังทาง TikTok ถามว่าจะทำยังไงไม่ให้โกรธข้างบ้าน เอาอารมณ์ให้นกพิราบที่หน้าบ้านเราคะ
โอ้ยง่ายมากลูก พยายามที่เหมือน คุณยายชี พูดเมื่อกี้เนี่ยสอนเมื่อกี้เนี่ย ความอดทนไงลูกความขันติคือความอดทนอดกั้นนะไม่เห็นไปโกรธ แล้วก็ยังบอกว่าถ้าไปโกรธแล้วไฟเกิดที่เราเนี่ยก่อนนะ <laughs> เฮ้ย กองไฟเนี่ยมันเกิดที่เราไม่จังถึงจะไปหาคนอื่นได้มันเผาตัวเองซะก่อนถึงไปหาคนอื่นได้ฟังนี่ถ้าเรารักเราอย่าพามันไปโกรธคนอื่น ถ้าเราไม่รักเราปล่อยให้มันไปโกรธไปเถอะเพราะเราไม่รักเรานี่นะถ้าเรารักเราอย่าให้มันไปโกรธคนอื่นสิมีความอดทนเอาไว้สูงสุดจบเลย นะ
สาธุค่ะ คำถามจากผู้รับฟังทาง Facebook ถามว่าถ้าเวลารู้สึกโกรธแล้วอารมณ์มันปี๊ดขึ้นจนควบคุมไม่ได้พอรู้สึกตัวก็จะค่อยวางจางลงจะทำอย่างไรไม่ให้เกิดความโกรธแบบปุ๊บปั๊บไหมคะ
ก็เราไม่มีสติ
อยากควบคุมอารมณ์ความรู้สึกได้เจ้าค่ะ
ก็เราไม่มีสติ ไม่มีสติมันเผลอสติมัน ความอดทนก็ไม่มีเผลอสติเมื่อไหร่ความอดทนก็มีถ้าเรามีสติที่ไหนความอดทนก็มาพร้อมอะ เราไม่มีสติไง
เป็นอาการอย่างหนึ่งของโลกไหมคะ มันเป็นอาการอย่างหนึ่งของโลกนั่นไหมคะเวลาโกรธคนอื่นไปสวนคนอื่นทันทีอย่างเงี้ย
ไม่ใช่อยู่ที่เรา ไม่มีสติถ้าเราว่าโอ้ถ้าเราไปโกรธก็ปี๊ดขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วใครเป็นทุกข์ ไม่ใช่เป็นโรคอะไรอะไรไม่ใช่อย่างนั้นมันอยู่ที่เราเผลอสติเพราะเราไม่เมื่อเราไม่มีสติเราก็มีปัญญา เราไม่มีปัญญาแล้วเราจะมีความอดทนอดกลั้นมาจากไหนอะ ถ้าเรามีสติ เราไม่เผลอสติเราก็ต้องมีความอดทนอดกลั้น เพราะเราไปโกรธคนอื่นไฟก็เผาตัวเองเจ้าของเป็นทุกข์แสดงเป็นยักษ์ขึ้นมาเลยเอาเปรียบเทียบให้ฟังสองคนนะอีกคนหนึ่ง มีคนสองคนอยู่ด้วยกันนี่แหละ อีกคนหนึ่งโกรธได้ยินอะไรไม่ได้ปี๊ดขึ้นมาอีกคนหนึ่งอยู่ด้วยกันนั่นแหละ คนนี้จะแสดงเป็นยักษ์ขึ้นมาแล้วคนนี้อีกคนนี้อยู่เฉยๆเพราะเขาไม่โกรธ เขาอยู่เฉยๆเนี่ยเอามาเทียบกันอย่างเงี้ย นี่แหละคือความสัตย์ความจริงอ่ะดูให้ดีคนที่ไม่โกรธเขาก็อยู่สบายหน้าตาเขาก็ไม่เปลี่ยนไม่เป็นกิริยาท่าทางของเขายังเรียบร้อยเหมือนเดิมแล้วคนที่โกรธขึ้นมาเนี่ย เป็นผีขึ้นมาเป็น ยักษ์เป็นผีขึ้นมาแหละน่าเห็นไหม ไม่ต้องพูดเอาสองคนมาเปรียบเทียบกันเลย นั่นแหละนั่นฟังที่ลูก <laughs> จะให้แม่ว่าไงอ่ะ
ค่ะ
ปิดพัดลมให้แม่หน่อยลูก สักคนหนึ่ง
คำถามจากผู้รับฟังทาง TikTok นะคะหลวงยายถามว่าจับถ่านไฟร้อนโยนใส่เขา เราก็ร้อนก่อนใช่ไหมคะคุณยายชี
ใช่ ใช่ลูกใช่ ลองดูสิเป็นกรรมสมมติว่า <laughs> เราอยากจะไป กำมูดกำคูดคือขี้เรานี่แหละอันเหม็นๆเนี่ย เรากูจะไปกำขี้เนี่ย <laughs> ไปปาใส่เขาแล้วใครเป็นคนกำ นะ
เราทำเอง
<laughs> ก็นั่นสิ ก็เราเป็นคนกำขี้
เห็นด้วยกันทั้งคู่ค่ะ
ไม่ใช่เขายังไม่เจอ ตัวเองเจอสัก <laughs> เพราะตัวกำขี้ไม่ยังไม่ไปปาเขาไง เอามัน <laughs> อันเนี้ยมันจะอยากไป ทำทำไมอ่ะเพราะกูนี่แหละกำลังกำขี้อยู่ กูก็เจอ <laughs> พูดแล้วแม่ก็ขำเนี่ยแม่ขำได้ยังไงอ่ะ ตัวสติของเราเนี่ยมันเป็น เผลออยู่ตลอดลูกเอ้ยถ้าไม่เผลอสติมันยังไงมันก็ดีหมด มีสติอยู่ตลอดนี่แม่ยังบอกว่าสำคัญทุกขั้นตอนคือตัวสติตัวปัญญา <laughs> คิดดูมันจะกำขี้ไปใส่เขาเจ้าของ
ผู้ถามเขาก็ขำเหมือนกันค่ะหลวงยายตอนนี้
นี่ไม่แม่ นี่แหละลูกธรรมะพระพุทธเจ้านะยิ่งฟังยิ่งปฏิบัติยิ่งลึกซึ้ง ยิ่งปล่อยวางได้นะลูกนะ มันลึกซึ้งแล้วมันปล่อยมันวาง โอ้คำสอนพระพุทธเจ้าทำไมประเสริฐเลิศเลอขนาดนี้ ลูกก็เห็นสิลูกเมื่อเราเห็นแล้วเราปฏิบัติตามเรามีความสุข ถ้าเราปฏิบัติตามพระองค์ได้โอ้โหมันสุดยอดของความสุขเลย ถ้าเราปฏิบัติไม่ได้เราไม่รู้เรื่องมันก็เป็นทุกข์เหมือนเดิมนะ
สาธุค่ะยังไม่มีคำถามค่ะหมดคำถามแล้วค่ะ
เอาพอ ไปนอนได้แล้วไปปฏิบัติไปเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาต่อเราไปดูนะคราวนี้นะลูกๆอยู่ด้วยกันหลายๆคนเลย <laughs> เอาคำของคุณแม่นี่เนี่ยไปนะ กูจะไปโกรธคนอื่นกูกำลังจะเอาขี้ไปปาหน้า เจ้าของก็กำเต็มมือ เลยไม่รู้ตัว เจ้าของซัดเอาเต็มๆเนี่ยมันไม่รู้มันน่าสงสารขนาดไหนถ้าเราจะรู้ว่าคำสอนพระเจ้าโธ่พอเอ นะเราจะไปโกรธใครก็ไฟก็เผาเจ้าของลุกขึ้น ท่วมท้นมันจะถึงจรวดดาวเทียม ลุกเปลวมันจะหลุดฟ้า มันเผาเจ้าของ หลังจากนั้นมันก็ลามไปใส่คนอื่น ทั้งที่เจ้าของนี่เนี่ยรับก่อนคนอื่นเต็มร้อยทุกครั้งไป นี่คือตัวสติระลึกให้ได้ <laughs> มันจะไม่โกรธใครหรอก
เดี๋ยวขอคำถามสุดท้ายจากผู้รับฟังทาง Facebook นะคะหลวงยาย เขาถามมาว่าขอถามค่ะมีผู้หญิงมาชอบแฟนหนูแต่หนูจับได้ก่อน ยังไม่ยอมเลิกค่ะหนูต้องทำแบบไหนคะ
โอ้ความดีของเรานั่นแหละลูกชนะอ่ะ มันชนะหมดนั่นแหละอย่าไปดุด่าว่ากล่าวเขา เขามาก็เป็นเรื่องของเขาแต่ว่าเรารู้เท่าทันมันอย่างเดียว เอาใจดีสู้เสือสิลูก เอาใจดีสู้เสือ โอ้โห สามีของเรานี่มันสุดงามสุดหล่อ มันสุดหล่อมากเลยนะมีคนมารักด้วยนะโหดีขนาดไหนเนี่ยโอ้เยี่ยมเว้ยก็ว่างี้สิลูก <laughs> มันก็ไม่กล้ามาแล้วแหละ มันได้ยินอย่างนี้